สวัสดีหลังเวทีครับผมมามาแล้วมาแล้วพี่น้องครับหลังเวทีเฮ้าเมื่อนี้นะครับสถานที่เป็นจังไดเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนครับจอดรถไว้พี่ละครับยายพวงคู่กันอยู่พี่นะครับหาหมองจอดบ่มีนะครับมันก็เลยมาจอดไว้จังซี่ล่ะพี่น้องเฮ้านะครับสถานที่เพิ่นเนาะนะครับทางรถบัสก็จอดอยู่ทั้งพี่ใครอยู่กำแพงเตี้ยอยู่พอโดดข้ามไปได้อยู่ดอกนะครับโอ้ไปทางไหนล่ะบัดนี้เขาไปพี่บ่เอ้ยเอ้ยว่าสิเขาไปเบิ่งทางหน้าหาทางเขาก่อนเขาทางนี้ก็ได้เข้าทางนี้ก็ได้อันนี้รถบัสจอดอยู่สถานที่กันหาหมองจอดรถโอ้นะครับถนนก็แคบเนาะเอาไปเขาไปเบิ่งเข้ามาดิเอ้ยใครอยู่กำแพงคนเตี้ยอยู่โอ้สองพ่อลูกพากันนอนเอ็ดเลียดอยู่นี่จอดรถอยู่น้ำกันกับยายปวงนี่ครับหลังเวทีนะครับน้องๆกำลังกางเต็นท์กันนะครับโอ้คือได้บอกนอนดีแท้อาจารย์ต้อมไหมบ้า <laughs> หาม่องจอดรถจอดราเรียบร้อยแล้วก็เดินดูก่อนสถานที่วันนี้นะครับหน้าเวทีทีมงานเฮาก็กำลังขึ้นโค้งเวทีนะครับเนาะมาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนำกันว้ายขนมไม่ได้ขายเลยวันนี้เต็มรถเลยไม่ได้ขายสักกระปุกเลยขนมอ่ะ
ถึงจะได้ขายก็ไม่ได้กินนะ
ไม่ได้มีใครซื้อให้หนูนิดเลยหรอ
เขาลืมหมดแล้ว
เขาลืมหนูนิดแล้วบ่อย่าลืมหนูนิดเด้อซื้อขนมให้หนูนิดหน่อยค่อยก็อยากขายอยู่มีรายชื่อหนูนิดหน่อยว่าที
เขาลืมหมดแล้ว
เอาเอาเอา เมื่อแรงน่าจะมีนะเมื่อแรงเด้อซื้อขนมให้หนูนิดหน่อยว่าสันว่าเอากลางเต้นกลางเต้นตู้ลำโพงกับสิลงนี่บาทในเฮาอืมพักผ่อนตามอัธยาศัยตัวเนี่ยว่าโแน่นอนแน่นอนชีวิตหมอลำนอนกลางดินแล้วก็กินกลางทรายความสุขสบายบ่มีนี่คือหมอลำแต่งสดๆเลย <laughs> สบายคือเก่าติเออสบายแต่ว่าได้เงินเนาะเออขอบคุณมหาลัยออนไลน์สี่สิบบาท <laughs> ใครอยู่เหมือนมันบ่ฮ้อนเนาะลูกๆเนาะ วันนี้ไม่ร้อนวันนี้ไม่ร้อนก็ถือว่าโอเคถ้ามันร้อนนี่โอ้โหอยู่ไม่ได้เลยโอ้กินอย่างนี้เป็นแต่เสียบแต่ทั้งนั้นน้ำลายเหยหยดๆเลยว่ะ ยำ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  อ่าแลบเลียนความ อ้าวลูกตู่สวัสดีครับสวัสดีหนึ่งรอบครับ
ตื่นหรือยังเนี่ยตื่นหรือยังเนี่ย
ผมบ่
ครับ
บ่ทันตื่นครับเพราะแต่ได้เครื่องเดียว
โอ้
พอสิขายขนมก็ขายบ่ได้จักกระปุกเลยวันนี้โอ้ปวดหัวเลย
เออไลฟ์สดไลฟ์สดครับ
เออ
ไลฟ์สดแป๊บเดียวก็ได้ขายแล้วครับผม
ไลฟ์สดบ่ โอ้เดี๋ยวค่ำๆเนาะ
ครับผม
ครับแต่ว่าคืนบ่ค่อยมีมันไล่บ่ได้ไหม
อันอันถามเนี่ยอันหมู่บ้านเป็นจังได๋จีบผู้สาวจีบบ่ครับ
จีบผู้สาวโอ้ยเพิ่นนั่นยังเรียนอยู่ว่าซั่นพอเพิ่นบ่ทันให้พร้อมมีผู้บ่าวว่าซั่นเดี๋ยวเรียนจบก่อนเด้อเพิ่นว่า
ภาษาเสียนี่
เออ <laughs> เป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์อืม
ขายจักปีนะขายจักปีนะครับ นึกว่าของแท้เลย
น้อง น้องน้องน้องอืม
เอาเอาเอาโอเคครับ
ครับผม
หามองมือเครื่องปั้นแล้วครับ
ครับเดี๋ยวไปรอก่อน ไปรอก่อน ไม่ยังไหนท่านดู โอ้ฮัลโหลยูนิเวิร์ส
ไอ้วางให้ผมไปเลยนะครับ
โอ้ทีมไล่สดเฮา เตรียมสถานที่แล้วตัวไหน นี่ ครับ เสร็จแล้วพระเอกข่อยพากันไปกินข้าวทั้งใดแล้วเนาะ โอ้ยสาดเต็มเดินแล้วพี่น้องเอ้ย สาดเต็มเดินแล้วเบิ่งที่ล่ะลืมเบิ่งตัวล่ะ พูดน่ะ ก็จะปูสาดไว้เต็มเดินไว้แล้วครับเนี่ย มาจองไว้แต่ เว้นเว้นผลว่าจักมันบ่แดดเนาะมื้อนี้เนาะใครแน่อยู่ดิอากาศมันครึ้มมันบ่แดด เพิ่นก็เลยมาจอง สาดจองเสื้อไว้โอ้ดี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  เพิ่นแห่อัน อันนั้นแล้วแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ แห่หยังก็แห่สร้างแห่มาแห่ขบวน พาเหรดแล้วแล้ว ครับ แหบสี แหบสีมานี่เด้ง ไม่ยังอีกบัดเนี่ย ไล่สดได้ผู้ใดอีกบัดเนี่ย บ่ล่ะถ่ายคลิปได้ไล่บ่ได้ ไล่บ่ได้ไล่บ่ได้คืนบ่มีของข่อย ข่อยมีแต่ถ่ายคลิปเอา ว่าสิไล่สดขายขนมอยู่กะโอ้ บ่ทันได้ขายขนมจักปุกแม่มื้อนี้แม่งเฮือดไหล
คือบ่ไหลสิพาไปร่างกายนำกัน
ไล่จังไหนมันบ่มีคืนของผู้ใดนั่น
พวงติดเฟิร์ม
โอ้ของยายพวง
สามร้อย
โอ้ฝากแน่นะฝากขายขนมให้ข่อยนะ
เอาไอ้ว่าตัวละ
พี่น้องครับฝากขายขนมในเด้อครับเด้อครับสามกระปุกร้อยคะแนนพี่น้องครับบ่ทันได้ขายจักปุกมื้อนี้พาเด็กน้อยไปนอนอยู่วัดป่านี่ มาแต่มา หนาวอาบน้ำสั่นยอกๆอยู่เลย
ฝากซื้อขนมไม่ลอยเด้อ
จ้าพี่น้องครับ ทักมาโหลดครับ เฟซบุ๊ก ร้อยวันแม่นชั่วครับหรือว่าเพจร้อยชาแนลก็ได้ นะครับ
ครับ
ครับผมบ่ได้ก็ เดี๋ยว บ่ได้ก็บ่มีน้ำเขาพี่น้องจังหาเงินใส่เตือนมันไปไป
สมกับเพลงเจ้าเนาะ
แล้วก็ดราม่าอีก
หนาลาพี่
เออบักนาลา
มีสาราดี ผมมีสาราคู่มือลา น้องคุณนี่
เจ้าของช่องคือนอนหลับกลนกากากอยู่บ้าว่ากัน พูดนอนอยู่พุ่น ทางนี้อ้าวอะไร มีขนมวะเนี่ย โอ้ยเนาะ บ่มีบ่ได้ใจดีเลย
พี่น้องเจียวอยากกินขนมมีไผสิใจดีมาอัน
เอาขนมจานลอยอะนะ
มาขนมจานร้อยบ่เนาะ
เดี๋ยวไปหาบอกออกดูว่า โอ้ตาย ใส่ละไปใส่ละ โอ้ยเสียแล้ว เอาเพิ่นเฮ็ดงานบ่กวนเพิ่นดอก
ให้ประเทศงานแล้วกัน
อืม ลำโพงข้างในลงแล้วแล้วยังฟังนั่นกำลังเอาลง
โอ้
นะครับฉากเฉิกกำลังขึ้น
ใช่บ้านเขามักจวดได้พอดี
จวดอย่างเดียวเนาะ
เต้ยเฮาบัดนี้เต้ยเอาอันหมอลำอันยามเฮาลำมีแต่เต้ยเห็นบ่บัดนี้คือใจเข้าคักกันนะ
แมน แมนนี่ก็เตยคือกันมาขึ้นก็เตยฟ้าขาดคือกันแล้วมาขึ้นก็ดี
ไม่ก็ให้ฟ้าขาคักละมื้อนี่
เออ ฟ้าขาดบ่ล่ะคือเหลียด
ท่านตำรวจออกคือมันรับจอบบ่มื้อนี้
เออ รับจอบตัวซุมื้อนี่ ความจนมันน่ากลัวว่าซั่น บ่ไล่บ่มีน้ำเขารับจอบเอาเฮาซะดอก อันนี้ก็บ่ไล่บ่มีน้ำเขาก็ขายขนมเอาก็บ่ได้ขายอยู่นี่จักสิว่าจังได๋เนี่ยอ้าวว่ากันไปนะพี่น้องสู้กันไป เออ ของเขาได้บ่ไล่ของเขาได้แต่ว่ากำลังใจนะสู้ๆนะของ
ผู้ใดตีกันว่าพี่น้องเบิ่งรถมื้อนี้
ใส่ล่ะ มีกล้องวงจรปิดพร้อม
แม่น
อืม เอาสู้กันไปชีวิตหมอลำพี่น้องเอ้ย
แม่ยัง
นะครับ แหบสีเพิ่นก็มาถือกล้องไล่สดให้ยายปวงเลาะเทียบอยู่เดี๋ยวนี้
ลูกมันมา ย้ายกูเห็น คำพูดนะครับ ยังครับผมตัดสินมาแล้วครับ
เอา พี่น้องเอ๋ยคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้สักก่อนหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้น้ำหาน้องๆก่อนไปใส่ระบุล่ะอี พระเอกเบียวก็พระเอกดีโด เสียไปใส่ระบุ ไป เอามาแรงจังว่ากันพี่น้อง จวดจัดคือเก่าคือเดิมครับเพชรลำเพลินทีม